ในบรรยากาศต่างๆสนามต่างๆนะครับก็ไปที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับมาในเบรกที่สองครับไปติดตามการแข่งขันฟุตบอลประเพณีงานศาสตร์เดือนสิบไปกันที่สมาคมชาวปักใต้นะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ก็มีงานแถลงข่าวงานศาสตร์เดือนสิบและงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันฟุตบอลปักใต้ครับครั้งที่หกซึ่งก็มีบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับนายกสมาคมชาวปักใต้ก็มาเป็นประธานในการแถลงข่าวและจับฉลากด้วยนะครับและท่านก็ยังให้สัมภาษณ์ด้วยครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นแถลงการจัดงานนะครับนะเรื่องในวันศาสตร์เดือนสิบนะครับนะของสมาคมชาวปากใต้เรานะครับนะซึ่งเป็นประเพณีที่สืบเนื่องมายาวนานนะครับนะตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับนะเพราะนั้นก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับนะต่อบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการจัดกิจกรรมหลายส่วนด้วยกันนะครับนะตั้งแต่การออกร้านนะครับนะรวมถึงการมีมโนรานะครับนะแล้วก็ในเรื่องของการ มี ดนตรีการแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นบาวีนะครับนะหรือวงมาลีฮ่วนน่านะครับ ในปีนี้เนี่ยการจัดการการจัดงานเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะฮะกว่าทุกปีก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องนะครับสมาคมชาวปากใต้นะครับทั้งในส่วนของประธานจัดงานนะครับแล้วก็ในส่วนของคณะทำงานทั้งหมดแล้วก็สมาชิกซึ่งเห็นพ้องต้องกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีของสมาคมชาวปากใต้ขึ้นนะโดยผมเองเป็นนายกสมาคมชาวปากนะเพราะนั้นก็ต้องฝากเชิญชวนนะครับนะประชาชนนะครับแล้วก็ คนใต้เรานะครับที่ไม่มีเวลาเดินทางกลับไปทำบุญอย่างบ้านเกิดนะครับก็ขอให้มาทำบุญร่วมกันในวันศาสตร์เดือนสิบนะครับในห่วงเก้าวันเก้าคืนนะครับก็ขอให้ท่านมาร่วมได้ทุกวันนะครับนะณสมาคมชาวปากใต้เราก็ขอเชิญชวนนะครับคนใต้ทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับในพื้นที่กรุงเทพนะครับนะรวมงาน ศาสตร์บุญศาสตร์เดือนสิบนะของคนใต้เรานะครับในห่วงสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้ากันยายนนี้ครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของประธานในพิธีนะครับงานแถลงข่าวงานศาสตร์เดือนสิบนะครับฟุตบอลปักใต้ครับครั้งที่หกนะครับนอกเหนือจากตรงนี้ก็ยังมีทีมต่างๆนะครับให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเป็นการเชื้อเชิญบรรดาแฟนฟุตบอลนะครับหรือว่าคนใต้นะครับไปชมเกมการแข่งขันในวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่สนามอเวนิวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับเราก็ล่ำลากับบทสัมภาษณ์ทีมต่างๆเลยนะครับกับรายการ ลุยขอบสนามกับพี่ชาวสวัสดีครับ เย้
ซึ่งปีนี้นะครับทีมนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นกลุ่ม of the Dead นะครับเจออดีตแชมป์เก่าเจอแชมป์เก่าเจอทีมมหาวรุษมหาวชิรวุฒิเนี่ยถือว่าพร้อมมากแต่ว่านครเราเนี่ย บอกตรงวันนี้นะครับเราได้พี่ฮอตนะครับสุวิมลสุวรรณกายเป็นผู้จัดการทีมนะครับนครศรีธรรมราช คิดว่าก็น่าจะเป้าหมายของเราก็น่าจะเข้ารอบสิบหกทีมก่อนอันดับแรกนะครับอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งในสองก่อนนะครับก็ขอแรงใจนะครับจากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะครับมาช่วยเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬานะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ศักดิ์ศรีนะครับเป็นแมตช์สปิริตของคนใต้นะครับแพ้ชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าชนะไว้ก่อนก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เชา สวัสดีครับ ผมรอยตำรวจอำนวยชุมจินดาในฐานะที่ปรึกษาสมาคมชาวจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลนะครับวันนี้ผมอยู่กับปีสุชาติแปนเมืองอ๋อแป๊บเปล่าด้วยเหรออ๋อไม่ไม่อีกทีไม่อีกที
เอาไหมไหมเออลูกคิดมาเลยเออเอาเอา
อ๋อไม่เอาไม่อีกที
จมร่มจมร่ม
จมร่มไม่อยากจะมาก้ม สวัสดีครับผมรอยตำรวจโทอำนวยชุมจินดานะครับที่ปรึกษาชมรมชาวจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลนะวันนี้ผมอยู่กับปีสุชาติเป็นเมืองนะครับประธานชมรมนะครับแล้วก็ ล่วงชิ้นแนะนำตัวอิ
ครับผมปิจิตรอนุวัฒน์ครับกรรมการบริหารชมรมชาวจังหวัดครับ
อาสุชาติแนะนำตัวอิ
ครับสวัสดีครับผมรุชาตมกันครับอยู่หนังลงอำเภอจังหวัดครับ
ครับผมรู้จักรักษาพลครับบ้านอยู่กวนองครับ
ผมนายเจมส์ปรีชาครับบ้านอยู่ปีปูนครับ
กับพวกเราชาวจังหวัดนะครับส่งทีมฟุตบอลสมาคมชาวปากใต้ครับนะครับวันนี้โดยการนำของปีฮอตนะครับปีฮอตเวลาเป็นเพื่องนะครับอ่าเป็นผู้จัดการทีมทีมเจ้าวัดนี่ครับเราแข่งมาทุกปีส่งมาทุกปีความพร้อมนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องนึงแต่ว่าทีมเจ้าวัดนี่ครับ เราครับเพื่อมาเล่นเพื่อความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวใต้เป็นเรานะครับตรงนี้ก็อยากตันมาท่านพูดเสริมนิดครับ
ครับผมในฐานะที่เป็นประธานนะชมรมชาวชาวอวดก็กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมสถานะมาให้กำลังใจกับ ลูกหลานนะครับในการแข่งขันฟุตบอลประเพณี
โดยเฉพาะทีมชมรมชาวจังหวัดครับข้อฟ้าปีน้องชาวจังหวัดที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลครับมาเชียร์ครับวันที่สิบเอ็ดเดือนกันยายนนี้ครับเชียร์ชาวจังหวัดให้เป็นแชมป์ ฟุตบอลสมาคมชาวภาคใต้ครับครั้งที่หกครับชมรมชาวจังหวัดก็ไม่ได้
สวัสดีครับผมสุวิมลสุวรรณกายนะครับในนาม ทีมสมาคมชาวนครศรีธรรมราชนะครับกรุงเทพห้านครครับ มีความยินดีนะครับที่การแข่งขันในครั้งนี้เราพบกันทุกๆทีมครั้งที่แล้วทางทีมนครศรีธรรมราชกทมก็ได้รองแชมป์นะครับ ปีนี้ต้องการก็คือหนึ่งเป้าหมายต้องแชมป์ให้ได้นะครับผม นะครับขอบคุณมากๆครับ
การแข่งขันฟุตบอลปักใต้ครับครั้งที่หก สมาคมนครศรีธรรมราชต้องการอย่างเดียวคือกำลังใจที่จะมาเชียร์ให้เราได้แชมป์กับพี่น้องครับขอเชิญครับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชครับ
ก็เชิญพี่น้องชาวนครนะมาช่วยเชียร์ไม้กำลังใจลูกหลานชาวนคร วัดที่แกเข้าเป็นรองแชมป์
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ต้องการแชมป์ผมเนี่ยจริงจริงๆผมรู้จักตั้งชื่อจังหวัดนะแต่แต่ไงถ้างานคนก้อนไงต้องเชียร์คนก้อนไงครับ
ปีนี้ก็มีอะไรที่ยิ่งใหญ่นะได้ตานซ้ออาลีเนี่ยเป็นกำลังรักในการช่วยดูแลกันนะปีสุรพล นะครับผู้รักผู้ใหญ่เพ่ครับขอบคุณมากครับ
สำหรับทีมชมรมชาวใต้สามพรานนะครับเรามีความพร้อมมากนะครับเพราะว่าเราได้มีการฝึกซ้อม กันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทางทีมงานของชมรมชาวใต้สามพรานเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมของ สมาคมทุกปีครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่พวกเรามีความสุขมากนะครับเพราะจะได้สืบสานวัฒนธรรมของชาวใต้เรานะครับขอบคุณครับ
ในนามของกลุ่มนักธุรกิจชาวใต้นะครับได้รับการ อนุมัติให้ผมกระจรศักดิ์ประดิษฐานเป็นผู้จัดการทีมนะครับโดยท่านประธานชมรมนักธุรกิจชาวใต้ก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะ ส่งเสริมนะครับเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีของพี่น้องในกลุ่ม ชาวจังหวัดภาคใต้
ครั้งที่หนึ่งเราไปรองแชมป์ ครั้งที่สองเราเป็นแชมป์ ครั้งที่สาม
รองแชมป์
รองแชมป์เพราะเพราะฉะนั้น เรียนกับทุกท่านว่าปีนี้สมาคมชาวจังหวัดพัทลุง มาเต็มครับเมาแชมป์ครับ เพราะฉะนั้น เคียนซาเซนแทคสุราษฎร์ธานีนะครับก็ต้องเจอกับพัทลุงแน่นอนครับ
พี่มนราชเองก็ส่งเข้าประกวดทุกครั้งนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ครั้งนี้ครั้งที่หกเนี่ยเราคาดหมายไว้ว่ายังไงก็แชมป์สถานเดียวนะครับไม่มี คำพูดอย่างอื่นนะครับไม่มีการต่อรองนะครับตอนนี้อยากเชิญชวนนะครับพวก เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเชิญชวนนะครับรับรองว่าสนุกมันแน่นอนครับแชมป์สถานเดียวนะครับขอบคุณครับ
ผมในนามของทีม วี ไอ พี พัทลุงคนรักชมรมคนรักเมืองลุงนะครับปีนี้ก็เตรียมตัวมาพอสมควรระดับหนึ่ง จับฉลากสายแล้วก็โอเคน่าจะไปได้ไกล
คุณเดชนะครับตัวแทนของ วี ไอ พี วี ไอ พี พัทลุงชมรมคนรักเมืองลุงนะครับ กลุ่มของผมก็คือชอบเตะบอลชวนน้องๆมาเตะบอลส่วนมากจะออกชวนชวนกันออกกำลังกายมากกว่าและการกุศลและครั้งนี้ก็ยินดีที่จะได้มาร่วมกับปักษ์ใต้ครับโอ้เต็มที่ครับเต็มร้อยครับ
ครับสวัสดีครับโอกาสแชมป์มีแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ
มั่นใจมั่นใจสู้ได้สู้ได้เรารักเมืองลุง ครับ
ทีมดูหยงก็ดีใจทุกครั้งครับที่ได้ร่วม บอลสมาคมปักษ์ใต้ซึ่งรวมพี่น้องชาวใต้มารวมกันด้วยความรักสามัคคีนะครับ ทีมหยงร่วมร่วมทุกปีร่วมตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้งที่หก ได้ร่วมจับสลาก คิดว่าปีนี้น่าจะสนุกสนานครับผม พูดถึงประเพณีเราหน่อยงานศาสตร์เดือนสิบ ประเพณีศาสตร์เดือนสิบของชาวใต้เป็นประเพณีที่มีมายาวนานมากๆจนจนทุกคนจะต้อง มาร่วมอ่ะคือคืองานนี้ยังไงก็ต้องมาร่วมเพราะว่าจะได้เห็นถึงวัฒนธรรมถึงความรักของคนใต้ที่มาอยู่ต่างบ้านต่างถิ่นแล้วก็ได้มาเจอกันได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันไม่ว่ากีฬาไม่ว่าเป็นประเพณีที่สวยงามทุกๆสิ่งทุกๆอย่างครับ
สวัสดีครับผมในนามทีมชมรมชาวใต้สายไหมนะครับครั้งนี้เราก็มีโอกาสได้ร่วมการแข่งขันเป็นครั้งที่หกจากผลการจับฉลากก็มั่นใจนะครับมีโอกาสเข้ารอบสองสูงนะครับแต่จะอยู่ที่ว่าจะเจอเคียนซาหรือเปล่านะครับก็พยายามจะหลีกเคียนซายอมรับครับว่าทีมเรายังสู้เคียนซาไม่ได้นะครับแต่อย่าทำเต็มที่ครับ
ฟุตบอลสมาคมชาวใต้ครับในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับคณะผู้บริหารนะครับและขอบคุณร้อยตำรวจโทอำนวยชมจินดานะครับขอบคุณนะครับผู้สื่อข่าวทุกท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ และก็ นักเตะทุกๆท่านนะครับผู้จัดรวมผู้จัดการทีมนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาวันนี้มาร่วมงานนะครับ ทีมพิมลราชบางบัวทองนะครับก็เป็นทีมที่ มีนักเตะที่มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็ คิดว่าครั้งนี้นะครับ เต็มเต็มที่นะครับพี่พงศ์นะครับโค้ชของเราเนี่ยจัดเต็มนะครับครั้งนี้คิดว่าคว้าแชมป์แน่นอนนะครับไม่พลาดนะครับครั้งนี้ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องคนใต้ทุกที่รักทุกท่านครับวันนี้ปีนี้ทีมมัสกานะครับพร้อมกับภาวะนักเตะที่มาเนี่ยเล่นด้วยกันกับถึงจากฝีเท้าไม่ดีครับแต่อย่าประมาทกับภาวะ นักลันสกาทุกคนนี่มาจากสุราษฎร์ยกทีมครับเล่นด้วยกันเป็นสามสี่ปีครับเพราะฉะนั้นทีมไหนก็อย่าประมาทลันสกานะครับ ข้าวรอบแน่นอนปีนี้ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ในส่วนของการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นประเพณีของพี่น้องชาวภาคใต้นะครับที่มีการจัดแข่งขันทุกปีนะครับของสมาคมชาวปากใต้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาสองปีเนื่องจากวิกฤตโควิดนะครับพวกเราไม่ได้พบปะสังสรรค์กันนะครับวัน ครั้งนี้นะครับครั้งที่หกก็ถือว่า ทางพี่น้องชาวปากใต้ทุกคนนะครับรู้สึกว่ายินดีที่จะมาร่วมพลังนะครับ
มีความพร้อมตั้งแต่ปีแรกจนจนครั้งนี้จนครั้งที่หกก็พร้อมอยู่เหมือนเดิมครับผมเราเน้นในเรื่องของความสามัคคีเป็นหลักรู้จักปักใต้รู้จักความให้อภัยรู้จักชนะแบบมีสปิริตในนามของปักใต้สมุทรสาครมีความรู้สึกภูมิใจที่ได้มี กิจกรรมแบบนี้และก็จะมีตลอดไปครับผม
ก็ขอเรียนเชิญนะครับวันที่สิบเอ็ดที่สนามอาเวนิวนะครับพี่น้องนุกร้อยแน่นอนมากันเลยนะครับนายกบิ๊กโจ๊กนายกคนไม่ปลายแดงจ้านานต่อขออ่านไม่จากพลตำรวจเอกสุนทรสายฟันนะครับตอนนี้ท่านก็เป็นพลตำรวจเอกแล้วครับพี่น้องก็เรียนเชิญวันที่สิบเอ็ดแล้วกันนุกร้อยแน่นอน